ผมหัวหน้าตี้เทโลอีสปอร์ต Atenzontheroad คนต่อไป
ผมรองหัวหน้าทีมเอทวยหัวเขียน
เยดูคนต่อไป
ข้าม
มนุษย์ป้า
ใครใส่น้ำเนี่ยมึง
คนต่อไป
ผมลาบหัวเคนครับ
เดี๋ยวนะหัวเคนคนต่อไป คนต่อไป
ผมมิตรการจากกีอาไม่ได้เกี่ยวอะไร
สวยขอบคุณครับ สภาพถ้านึกถึงลูกอมต้องลูกอม
สเต็ป
โปตายาสีฟันคอเกต
มึงเอาทีละคนนี้ cutscene cut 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 เอาใหม่ถ้านึกถึงลูกอมต้องยาอม
จุบจุบ
ตราโป๊ยเซียนใช้อมไททานในหลอดเดียวกัน
ยาอมไอสัตว์
ยาอมไงพี่ยาอมตราโป๊ยเซียน
ยาดมไปดี
พี่ขอโทษนะที่พี่ดูแลพวกเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วนี่เราเจอกับธงดาวอ่ะลูกทำไงวะคุยกันก่อนไหมเราจะเล่นอะไรถ้างั้นนักยิง5ผมเป็นโลม
ออฟเด็ก
อุ้ยพี่หนูเลือกพีท
คนเราอะนะ
เอ้ย
มีหนึ่งคนที่ไม่อะไรกลุ่มครับ
หวย
เฮ้ยทีมไม่เคยรวมกันสักครั้งอ่ะเมียดกูเป็นสันนิบาตไปเนี่ย และนี่คือหมอรำมูบันไม้ได้พ่อแม่พี่น้องไป
ขอเพลงยี่แลมเลย
อะไรนะยายแลม
ยายแลมอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ
และนี่คือเมกะทอนนี่ไงลากมาไปยิงแล้วยีเจ้าชินมันอยู่ฝั่งนี้แล้วมันมีไทเกียวด้วยเสียงกูเป็นอะไรทำไมพวกมึงเงียบใส่กูเนี่ย
เอาให้ได้ทั้งเกมนะพี่
นี่ไงกูเสกมาเสกมาเสกมาไปตีฟาซาแล้วเนี่ยไอเราก็ลืมไปเนี่ยว่ามาเราจะตายแล้ว
อะไร1,500พอไหม
1,500ไม่พอจะขึ้นไปสัก2,500อะไรเสกมาไปกัดนกยูงแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้ม้ากำลังจะตาย เรียกมากลับมา แล้วตอนนี้คิมมีกูเปิดบัตรไปแล้ว นกแสกมาแล้วคิมมีนี่อยู่รอดแล้วนกแสกคาคิมมีไปแล้วด้านบนเป็นยังไงด้านบนไหนด้านบน
โอ้ยิงกูดำลือนี่
กูนี่แรงตายนี่คนตายนี่แรงตายนี่น้องนะมาเลยโปโปนี่เป็นสกินทรานส์ฟอร์เมอร์ไปยิงต่อเลยนกแสกไปยิงไปแล้วแล้วกัดไปเลยกัดสตันพอมาจากวัดนี้แล้วไพ่มาซอยกูบอมีไพ่ซอยกูบอ มีไพ่ซอยกูบอ นี่ไงกัดหมาหมากัดหมากัดกัดหมดกัดติดเชื้อกัดให้ติดเชื้อทุกอย่างแม่พงแม่พงเป็นไรแม่พง
มันหลุมพ่อม
มันหลุมพ่อมเหรอไอ้ลาบมึง
ไอ้ลาบตายดิ
มันยิงโดนไหมนั่น
เออตายแล้วสวยไอ้ถ้วย
เอาแล้วครับทีนี้ มันตายสิช่วยกัน เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ easy
เฮ้ย easy ว่ะโอ้
ไงล่ะ
เฮียเจอยีกินเปิดหมดจริงจังเฮียเล่นไม่เป็น
ตายไปกูเลยไอ้สัส